วันนี้เสนอตอน ยี่ติ้ง สำรอง จองล่วงหน้า สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับ ในรายการสีสันภาษาจีนครับ และซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่ 3 แล้วครับ ภาษาจีนเพื่ออุตสาหกรรมการบริการคำศัพท์ที่เราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้คือคำว่ายี่ติ้งแปลว่าสำรองหรือจองล่วงหน้า
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเสนอคำศัพท์คำว่า 预订 预订 เป็นคำกริยา แปลว่าสำรอง จองล่วงหน้า มีวลีอะไรบ้าง 预订时间จองเวลา预订两位美容套餐จองแพ็กเกจเสริมความงามสองท่าน取消预订แปลว่ายกเลิกการจอง
หลังจากที่ได้ฟังเหล่าซือหนูนายกตัวอย่างวลีกันไปแล้วนะครับ เรามาดูวิธีการใช้งานคำศัพท์คำนี้ในสถานการณ์จำลองกันครับ
你好，我想预订两份3600泰铢的水疗疗程套餐。您需要什么时候来体验疗程套餐？我下周六上午9点来。
好的，下周六上午9点，您开始感受全身护理疗程。
คำศัพท์คำนี้ยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับประโยคต่างๆได้อีกนะครับ ในช่วงนำไปใช้ได้ประโยชน์
มีประโยคอะไรบ้าง หากเราจะพูดว่าฉันจองตั๋วเครื่องบินของวันพรุ่งนี้แล้ว เราจะพูดว่า我预订了明天的机票ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะ我预订了明天的机票หากเราจะพูดว่าคุณพ่อฉันได้จองโรงแรมไว้จะไปเที่ยวทะเลสัปดาห์หน้า เราจะพูดว่า我爸爸预订好酒店下个星期去海边玩ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะ我爸爸预订好酒店下个星期去海边玩。
ถึงช่วงท้ายของรายการเช่นเคยครับ ลืมไม่ได้เลยคำคมข้อคิดดีๆจากรายการมาฝากกันครับ
沟通是情绪的转移，信息的互动。沟通上没有对与错，只有立场。การสื่อสารเป็นการถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึก และการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร ไม่มีถูกหรือผิด สิ่งสำคัญที่สุดมีเพียงจุดยืนเท่านั้น
หวังว่าคุณผู้ชมจะนำคำคมข้อคิดในวันนี้ไปเป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิตได้นะครับ ก่อนจากกันไปท้ายรายการเรามีสถานการณ์จำลองมาให้ฟังทบทวนกันอีกรอบครับ แต่สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
你好，我想预订两份3600泰铢的水疗疗程套餐。您需要什么时候来体验疗程套餐？我下周六上午9点来。
好的，下周六上午9点，您开始感受全身护理疗程。
เพราะมีเธอรู้ใจ เพราะมีเธอเข้าใจ ผ่านเรื่องราวมากมายไม่เคยหวั่น ขอแค่เรารู้ใจ